หลังจากที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.มีมติเห็นชอบเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาขอให้เป็นสิทธิประโยชน์ของประชาชนในด้านยา 18 รายการเป็นสิทธิประโยชน์แก่ประชาชนในระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสิทธิบัตรทองโดยสามารถใช้ยาได้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 เป็นต้นไปตามที่คณะอนุกรรมการพัฒนาสิทธิประโยชน์และระบบบริการสปสช.เสนอและจากที่คณะอนุกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติมีมติเห็นชอบในรายการยาใหม่ 18 รายการเข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติในปี 2558 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอประกาศลงราชกิจจานุเบกษาคาดว่าจะสามารถให้ประชาชนผู้ถือสิทธิบัตรทองนี้เข้าถึงยาได้อย่างครอบคลุมภายในเดือนพฤศจิกายน 2558
น่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้หมายถึงว่าในการใช้ยากลุ่มเหล่านี้ได้เนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะก็ทางสำนักงานต้องมีการแจ้งเวียนพร้อมทั้งให้กับทางบริษัทผู้แทนจำหน่ายเนี่ยจัดเตรียมตัวในการขายตามราคาที่กำหนดด้วยค่ะ
โดยตัวยาที่เข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติทั้ง 18 รายการประกอบไปด้วยวัคซีนป้องกันโปลิโอชนิดเชื้อตายรูปแบบฉีดวัคซีนโปลิโอชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์รูปแบบหยอดรับประทานยาโปคาบาซีนแคปซูลยารักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองยาคามัสทีนรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอสกินและนอนฮอสกินยาป้ายรักษาแผลเปื่อยในช่องปากยาเพิ่มกากในทางเดินอาหารยาทารักษาโลนยาทารักษาหิดและโลนยารักษาโรคหิดที่ใช้ยาทาไม่ได้ผลยารักษาผู้ป่วยที่มีประวัติการแพ้หรือไม่ตอบสนองต่อการใช้ยาไดอะซีแพลมยาฟีนอลรักษากล้ามเนื้อหดเกร็งยาแอลกอฮอล์รักษากล้ามเนื้อหดเกร็งอะบาคาเวียยาต้านไวรัสเอดส์สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาทีโนโฟเวียไม่ได้และเด็กที่ติดเชื้อ HIV อายุ 6 เดือนขึ้นไปยาต้านไวรัสเอดส์กรณีผู้ป่วยเกิดผลข้างเคียงทางจิตประสาทที่ทำให้ไม่สามารถใช้ยาเอฟฟาไฟเลตได้และยารักษาผู้ป่วยโรคต่อมลูกหมากระดับความเสี่ยงปานกลางสูงและสูงมากเพื่อให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากที่มีมากกว่า 7,000 รายต่อปีได้เข้าถึงยาได้ครอบคลุมซึ่งยาทั้ง 18 รายการทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยทุกรายโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยเอดส์จะมีการปรับรายการยาจากที่เคยใช้ยาหลากหลายรายการให้อยู่ภายในเม็ดเดียวเพื่อสะดวกต่อผู้ป่วยในการรับประทานยา
กลุ่มของยาเอดส์เที่ยวนี้มีเอาเข้าหลายรายการ เนื่องจากว่าในการรับประทานยาของผู้ป่วยกลุ่ม เอดส์เนี่ยบางทีเขาต้องรับประทานยาหลายหลายรายการพร้อมๆกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงหลังก็จะมีการพัฒนาเพื่อจะเอายาหลายรายการเนี่ยมาอยู่ร่วมกันมาผสมกันนะคะเป็นยาเม็ดเดียวกันเพื่อให้ผู้ป่วยรับประทานได้ง่ายขึ้นยาบางรายการซึ่งมีจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผู้ป่วยซึ่งได้ใช้ยาในบัญชีหลักในรายการเดิมแล้วไม่ได้ผลอาจจะหรือว่าใช้ไม่ได้จำเป็นต้องมีตัวใหม่เนี่ยเข้ามาแทนเหล่านี้ก็จะมีกระบวนการเพิ่มเติมรายการ
ส่วนการบรรจุวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอทั้ง2ตัวเป็นการดำเนินงานของตามนโยบายการกวาดล้างโรคโปลิโอขององค์การอนามัยโลกโดยวัคซีนชนิดหยอดที่บรรจุใหม่นั้นเป็นการปรับลดวัคซีนรวมทั้ง3สายพันธุ์เหลือเพียง2สายพันธุ์และปรับแผนการใช้ยาโปลิโอแก่เด็กจากหยอดเป็นการใช้ฉีดในช่วงอายุเดือนที่4